สวัสดีค่ะพบกับ เอช ยู เอ็น Sun อีกแล้ว วันนี้ฉันก็ เล่นเกม Minecraft อีกแล้วนะครับ บายบาย
ยัง
เราจะมี
จะทำงานอยู่
ฆ่าไก่บ้างไปหลายตัวเลยเพราะลูกมันเกิดเยอะเกินไปไอ้มาสองตัวซ้อนกันหรือเปล่า ใครส่งไลน์มาอยากให้รู้นะ นี่ฮะก็นี่คือที่เก็บไข่หรือ
ใช้กี่เบอร์บ่เอา
<coughs>
บ่ต้องเลย
แม่
ของอย่างสามเบอร์แต่กูใช้สามเบอร์เนอะ
แม่
กูใช้สามเครื่องเนอะ
นี่คือน้องฟ้ากับ น้อง ม่วงชมพู ส่วนข้างบนนี้อ่ะ ข้างบนนี้ก็คือแหนบ ไม่ นี่คือน้องขาวค่ะ ก็
ไปซื้อห้องใช้สามเครื่องแต่แม่ลูกค้า
นี่ก็ สร้างเพิ่มค่ะ
ตอนเนี้ย งานการมีเยอะเยอะปุ้นก็เป็นวันเป็นวันเนี่ย
นี่เป็นห้องอาบน้ำ เฮ้ย
ใช้สามเครื่อง
ห้องอาบน้ำก็เก็บอันนี้ได้ ก็ดีมากเลย ไม่ต้องออกไปข้างนอกด้วย
สามเครื่อง ลบลายหมดใช้เครื่องเดียวลาย
โอ้ดีดีดีหนึ่งสองโอเค
เอาไปเกี่ยวอย่างล่ะ ลายก็ต้องก็เปิด
เปลี่ยนที่หน่อย
ของไอเฟซ
ได้ได้
ของไอเฟซ
สวยไหมฮะ
ของไอเฟซ
เอา เรียบร้อยฮะ อาบน้ำก่อนอ่าอย่าดูฉันอาบน้ำนะ
ถ้าลูกค้าบอกมีลายก็เปิดอัน
อาย ไปละ
ของลูกค้าไง ใช้ลายอันเดียวพอไง
สมองสมองไปหมดแล้วค่ะ วันนี้ <coughs> สวัสดีฮะ ผม ชื่อ ชื่อกาวฮะ โอ้ ชื่อตัวเองเกือบจะไม่ได้เลยอ่ะ ก็ผมชื่อกาวไงผมบอกไปแล้ว อ๋อเหรอ นึกว่า ชื่อน้องซี่ซะอีกอ่ะ รู้ผมที่ที่ผมไม่ที่จักหน่อย เหรอ วันนี้ฮะ ก็วันนี้ก็มาดูการย้อมสีกันนะคะ นี่ค่ะ สีที่ซันย้อมให้น้องฟ้าก็เป็นสีนี้เลย นี่ก็จะมีคำว่าย้อม ค่ะคำว่า D Y G O E แล้วก็ย้อมไปเลยค่ะ แค่นี้ แค่นี้ง่ายๆฮะ เย้ วันนี้จะมาทำอะไรดีฮะ จริงด้วยเราไม่ได้เอาซิกในไก่เลยนี่เนา น้องไก่จ๊ะจ๋า เดี๋ยวมาม่าเอาซีดให้นะน้องไก่จ๊ะจ๋า กินจ้า กินจ้า อายะอายะอายะโอยะได้ลูกมาแล้วน่ารักเชียว เราจะให้ดูหน้ากันชัดๆนะคะ นี่ค่ะ ดูหน้ากันชัดๆนะคะ มีพ่อกับแม่กับลูก เอ๊ะมังผมยังไม่ผมผมเป็นไก่เพิ่งเกิดใหม่ ฉันก็เป็นพ่อแม่เขา
ทุกอย่างนะบัสเจ็ดร้อยสองร้อยสามร้อยก็หนู
ใช่ ผมมาพ่อแม่เขาตัวจริง ก็ไม่รู้สินะ <laughs> ก็ใกล้จะมืดแล้ว ดาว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 ตั้งใจก็ไม่อยู่ เรายังไม่หิวแป๊บนึงนะ อ่าเช้าที่สดใส ไปอาบน้ำดีกว่า เราว่าเราควรจะทำ ที่ล้างหน้าหน่อยไหม นี่เราก็สามารถสไลด์ดืนได้หนึ่งสองสามเด้อ เห็นปะ
มาได้โจทย์ โอ้ย
เราก็จะไปทำที่ล้างหน้ากัน มีใครให้เราไหม
ไผ่และขี้เถียงอ่ะ ก็ที่ขี้เถียงมันตัวหรอกมันมีรักฐานเพื่อมาเถียงหรอก ออกกำลังกายอยู่ออกกำลังกายยกแข้งยกขา
คีเบอร์ทำไงดีทำไงดี
เขียนแล้วเขียนแล้ว
มันอยู่แถวๆบ้านเราเราควรต้องจัดการมัน
เสพสามร้อยอันไหนมาสามร้อย
เราไปเอ็นชาร์จธนูเรียบร้อยแล้วค่ะ วิ่งเหงื่อออก ธนูที่ใกล้จะพังเป็นธนูเอ็นชาร์จ ครับธนูนี่ครับไงอ่ะ รู้ละรู้ว่าครับไงแต่ว่า วันนี้จะออกไปรบกัน อาติปาก โอ้ยไก่ออกไข่ ได้แล้วยี่ นี่นายตีฉันเหรอเปล่า เอา อีกตัวมีไหน
ลูกมันเจอไปแล้วอ่ะลบขวางนี่ ว่าคุณจ้ากะกูจดไว้หูก่อนมึงเนี่ย
เมื่อกี้ยังเห็นมีสองตัวอยู่เลยอ่ะ
ไม่หู สองสี่แปดเอา
เฮ้คนเทพค่ะ
สี่แปดอ่ะ ลบแปดห้าเนี่ยมันอะไร ลดมาสองหมื่นเลยกันนี่
ช่างมันเถอะ
นี่มันลบอยู่ก็โอนมาลบ
โอ้ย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  คา pickaxe มาดีกว่า
ช่วงนี้ช่วงนี้เป้ตัวเงินเนาะมันต้องเห็นสักอย่างนะเชื่อเถอะเชื่อก่อน แต่คนรู้เออจริงๆถ้าคุณเป้ตัวเงินนี่นะคุณมีสักอย่าง หนึ่ง
แล้วเราก็จะเอาไป enchant ค่ะ
ไม่หนึ่งก่อนหน้านี้
ก็ enchant ง่ายๆเราก็ต้องมีไอ้ นี่
เออเออรู้รู้ คือ
ถ้าอันดับสามก็อันดับสาม ถ้าอันดับหนึ่งก็อันดับหนึ่ง ถ้าอันดับสองก็อันดับสอง
หน้านี่มันต้องมี
อย่างนี้ นี่ใช่ไหม เอา pickaxe ลงไป
มันแบบ
อันนี้อันดับ
ต้องรู้มาก
ใช่
คุณจะรายงานเสร็จแล้วเราไม่ต้องรู้มากก่อนหน้า
อันดับหนึ่งก็จะได้อันดับหนึ่งอันดับสองก็ได้อันดับสองอันดับสามก็ได้อันดับสามค่ะ
สองอาทิตย์
เอา
ก่อนวันเสาร์อ่ะ ตั้งแต่วันเสาร์มาเราต้องมีสักอย่าง
โอ้ไม่ได้
ตรงนี้เป้ว่า
ต้องเลเวลแปดขึ้นไป เอาเลเวลสี่ก็ได้
หนึ่ง คุณจะมีเงินที่อื่นเข้ามาเสริม บอกว่าคุณจะขายได้อย่างบอกว่า
เอาไปดีกว่า
แต่คุณบอกฉัน สองคุณเอาเงินที่ได้ไปใช้อย่างอื่นอันเนี้ยมันมีสองอย่างเชื่อเชื่อกะเชื่อ
ตัวนี้ก็จะเป็นที่ล้างหน้าเรา
ถ้าคุณกับเป้ตัวเงินมาตรงนี้หรอกฉันรู้คุณมาก็ได้ฉันรู้นิสัยคุณ
ไม่น่าปิดเลย
เออว่าฉันจะซื้อคุณมาฉันรู้นิสัยคุณดีถ้าคุณเป้เป้ไปตัวเงินนี่นะหรือคุณอาจจะมีโปรเจกต์อย่างสักอย่างที่คุณคิดอยู่นี่แหละมันคือมันมีอย่างสักอย่างที่ฉันยังบอกรู้แต่ฉันมันจะแปลงแค่นั้นรู้ว่าแค่นั้นแต่ก็เดี๋ยวรู้เราเอาเรื่องมาตรงกัน เชื่อกัน เชื่อกันมันต้องมีสักอย่าง คือเขามาให้ของกาหรือขายของอะไรอย่างได้กาหรืออย่างกามียอดตัวเงินเพิ่มมาหรืออะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น อืม อย่างนี้หนึ่งหกสามเนาะ แต่เดี๋ยวคุณไปได้คืนที่ คุณพูดถึง หนึ่ง เออ
ล้างหน้าสักหน่อยนะคะ
คืนกะ คืนมาเดี๋ยวก่อนมือมือ เนี่ยเนี่ยได้ส่วนเนี่ยคืนอ่ะเท่าไหร่เก้าพันห้า แล้วก็บวกแหม บวกแหม
อ่าเรียบร้อย
ขายมันจะได้
เดี๋ยว
มันจะได้
อาบน้ำ
ฮะ
จืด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 จากอะไร
ขายมาได้ หมื่นแปดร้อยเนาะนะครับ
จืดจืดจืด
แล้วก็บวกกับ หมื่นหกสามร้อย มันจะคิดเป็นอย่างมันจะงง ผูกยอดต้องอยู่ที่สองเจ็ดหนึ่งศูนย์ศูนย์ สองเจ็ดหนึ่งศูนย์ศูนย์คือคุณซื้อรถเขาไปกี่คันก็ลบไปนะคือยอดที่เหลือจากบ้าน พัน ซื้อซื้อมาไปตรง สองหมื่นเจ็ดอะ ลบอันนั้นเหลือหมื่นสอง สองร้อย ลบอันนั้นเหลือแต่ไหน หมื่นแต่ไหน ถึงหมื่นแต่กะขี้กะมาถึงกะ เอาแล้วก็หมื่นสองสองร้อยนั่นน่ะคือไหน
เดี๋ยวคอฉันนี่หักแล้ว
เพราะว่าอย่ามาซื้อแล้วแปลงไปติ๊กติ๊กนี่หมื่นปลายหมื่นปลายขายยากนะอ้วน เนี่ยเอามาน่าเกิดแล้วมันมัน เขาขายเขาบอกเคยขายลักหมื่นไงถ้ามาขายลักหมื่นมันเหมือนจะแปลงไป
อ่ะ
มันโปรดิวเซอร์ขาย มันมันแต่ราคามันสูงมันก็ไปยาก
ถ้างั้นตอนนี้ซันขอลาไปก่อนกับเจ้าขาวของเรานั่นเอง Goodbye แบบแบบ มองน้องหมาสิ Goodbye.